วันนี้มีผู้ป่วย 400 คนต่อปี ต้องรอการผ่าตัดหัวใจ และอาจเสียชีวิต เพราะขาดสถานที่และอุปกรณ์ในการรักษา ร่วมสมทบทุนบริจาค จัดสร้างศูนย์ผ่าตัดหัวใจ ทรวงอกและหลอดเลือด พร้อมจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์กับโรงพยาบาลบ้านแพ้ว เพื่อให้ผู้ป่วยได้เข้าถึงการรักษา และลดการรอคอยผ่าตัดหัวใจ ร่วมบริจาคได้ที่บัญชี ศูนย์ผ่าตัดหัวใจ โรงพยาบาลบ้านแพ้ว ธนาคารกรุงไทย สาขาบ้านแพ้ว ประเภทออมทรัพย์ เลขที่บัญชี 745-057961-8 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ โรงพยาบาลบ้านแพ้ว โทร 034-419-595 034-419-573 ให้ทุกหัวใจได้เต้นต่อ โรงพยาบาลบ้านแพ้ว